แกงเมืองหมูสามชั้น ใส่ถั่วฝักยาวเห็ดหิมะดำค่ะ อ่า งงแล้วสิ คือง่ายๆ มีอะไรเหลือก็จับใส่ๆลงไป ขั้นตอนการทำง่ายมากๆ กบก็เอาหมูสามชั้นนะมาหั่นเป็นชิ้นพอคำนะคะ ทุบตะไคร้เป็นท่อนยาวสองนิ้วเนาะ ทุบๆๆ ปอกเปลือกข่าซอยเป็นแว่นๆบางๆนะคะ ระหว่างนั้นเราก็ตั้งน้ำต้มล้างให้สะอาด พักไว้พอน้ำเดือดเราก็จะเจ้าหมูสามชั้น ตะไคร้และข่าเนี่ยใส่ลงไป ใส่พริกแกงน้ำเงี้ยวลงไปนะ ประมาณ ห้าช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ ต้มต้มต้มจนเหมือหมูเนี่ยเปื่อยนุ่มนะคะ ระหว่างที่รอหมูเปื่อยเราก็จะไปล้างเห็ดล้างถั่วฝักยาวหั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้ ผักชีฝรั่งขาดไม่ได้ นะคะ พอเรียบร้อยปุ๊บใส่ก้อนปรุงรสลงไปนิดนึง นะ ปรับรสนิดนึง แล้วก็ชิม ถ้าขาดเค็มก็เติมเกลือไปหน่อยนะคะ ถ้าขาดเผ็ดก็เติมพริกน้ำเงี้ยวเพิ่ม นะ พอได้ที่ปุ๊บ ก็ใส่เห็ดนะคะ ใส่เห็ดพอเห็ดเริ่มปุ๊บเราก็ใส่ถั่วฝักยาว พอถั่วฝักยาวเปลี่ยนสี นะคะ จากสีอ่อนๆเริ่มเข้มปุ๊บ ใส่ผักชีฝรั่ง นะ แล้วก็ พริกจินดา แค่นั้นเอง ง่ายไหม ง่ายมากๆ น้ำซุปนะ จะเป็นน้ำซุปที่หวานผักนะคะ เราจะเน้นความหวานของผัก นะ เผ็ดและเค็มอ่อนๆนะคะ ถ้าต้องการ ทำอะไรที่บำรุงสุขภาพนะ ให้ต้มน้ำสมุนไพรกบคงกินไม่ไหว แต่ถ้าทำเป็นแกงเมืองอย่างนี้กบสู้ตาย อร่อยนะ ทำง่ายๆ